วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์สาวลาวคนหนึ่ง หรือว่าอีลาวแดงตัวหนึ่ง ความคิดแย่มาก สาปแช่งประเทศไทย อันนี้วงเล็บนะครับ คนหนึ่งนะครับ ไม่รวมไม่เหมาทั้งประเทศนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นวันอาทิตย์ ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณ 6 โมงเช้า หวัดดียามเช้าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์สาวลาวคนหนึ่ง หรือว่าอีลาวแดงตัวหนึ่ง อันนี้ย้ำนะครับ ไม่ใช่ทั้งประเทศนะครับ เขาไปคอมเมนต์ในเพจทัวร์ลงนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่แย่มากๆ นะครับ มันสื่อถึงนิสัยและสันดานนะครับ พฤติกรรม ความกันดารของสาวลาวคนนี้ เขาไปคอมเมนต์ในเพจทัวร์ลงนะครับ ขออนุญาตขึ้นรูปแล้วก็ข้อความเขานะ เขาบอกว่า คนไทยส่วนหลายปากเสีย ให้น้ำท่วมตายหมดโลด ถ้าแปลเป็นไทยก็คือคนไทยส่วนมากปากเสีย ให้น้ำท่วมตายหมดเลย ความคิดเขาคิดดูนะครับทุกคน น้ำจะไปท่วมประเทศไทยตายได้ยังไง คนไทยเขาช่วยเหลือกันนะครับ จนล้นเหลือน้ำใจพี่น้องคนไทย มีแต่พวกลาวแดงนั่นแหละครับที่จะตาย แล้วขอความช่วยเหลือจากประเทศไทย อ้อนวอนให้ประเทศไทยนี่ไปช่วยเหลือ พม่าก็เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากประเทศอื่น เวลาเจอวิกฤตนะครับ ส่วนมากมีแต่ประเทศเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือแล้วมาปากดีนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาน่าจะไม่พอใจ เพจทัวร์ลง รีบลบคอมเมนต์นะครับ ย้านนะครับ พอเวลาคอมเมนต์แล้วก็กลัว ย้านคนตอบกลับนะครับ ผมไปอ่านเจอ เขาน่าจะไม่พอใจเพจทัวร์ลง หรือสื่อในประเทศไทย เพจในประเทศไทย หรือว่ายูทูบในประเทศไทยนำเสนอเกี่ยวกับน้ำท่วมในประเทศลาว หรือนำเสนอเกี่ยวกับประเทศลาวนี่แหละ อาจจะไม่ชอบ ก็เลยบอกว่าคนไทยนี่ปากเสีย ประมาณว่ายุ่งเรื่องของประเทศลาว เสือกเรื่องของประเทศลาวนะครับ คุณไม่เข้าใจคำว่าประเทศเสรีครับ นำเสนอขายข่าว ทุกคนอยากฟังข่าวครับ ข่าวในประเทศไทยทุกช่องนะครับ น่าดูมาก น่าติดตาม มันต่างจากสื่อในประเทศลาว สื่อในประเทศลาวนะครับ หมาตัวหนึ่งยังไม่อยากดูเลย เปิดไว้นะครับ เปิดไว้แมงเม่ายังไม่กล้าไปบินตอมเลยนะครับ สื่อในประเทศลาวนะ สื่อมันเหมือนงานศพนะครับ มันโศกเศร้า มันดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ อันนี้สื่อในประเทศลาว แล้วไม่ชอบสื่อไทยแต่ติดตามสื่อไทยนะ สื่อไทยเปิดทุกวันทุกวัน แล้วบอกว่าไม่ชอบนะครับ พวกลาวแดงนี่หลายตัวมากเลยนะ ไม่ชอบสื่อไทยนำเสนอเสือกเรื่องของลาวนั่นนี่ ชอบนำเสนอแบบไม่สร้างสรรค์ เหมือนไอ้แก่ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ ไอ้แก่ตัวเนี้ย นำเสนอไม่สร้างสรรค์ สื่อไทยนี่โจมตีลาว ด้อยค่าประเทศลาว แล้วไม่ชอบสื่อไทยแล้วเปิดทีวีไทย ดูทุกวัน เรตติ้งเนี่ย ข่าวในประเทศไทยนี่นะครับ 10-20% นะครับ มาจากพวกกลุ่มพวกลาวแดงนะ ดูทุกวัน เพราะว่าสื่อในประเทศตัวเองเนี่ย ทั้งคนอ่านข่าวไม่มีข้อมูล ไม่มีการศึกษา พูดง่ายๆ ครับ พูดไม่น่าฟัง ไม่น่าสนใจ ผมจะบอกให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะโกรธหรือเกลียดประเทศไทยแค่ไหน หรือมีอคติต่อประเทศไทย คุณยังไงก็พึ่งประเทศไทยครับ อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะครับ คุณหนีประเทศไทยไม่ได้ ฝากถึงพวกลาวแดงทั้งหลายนะครับที่ปากดี ผมบอกเลยครับว่าทุกวันนี้คุณโชคดีแล้ว ที่มีพรมแดนหรือประเทศติดกับประเทศไทย ถ้าไม่มีประเทศไทยนะครับ คุณเนี่ยกลายเป็นพวกเอธิโอเปียเลยนะ ขาดสารอาหารครับ ทุกร้านค้าในประเทศลาวเดินเข้าไปเลยครับ สินค้าไทยล้วนๆ 80% ทุกบ้านในประเทศลาวครับ ดูทีสื่อไทย คุณจะดูยูทูบ คุณจะดูเฟซบุ๊ก คุณจะดูอะไรก็แล้วแต่ทางออนไลน์ ติ๊กต็อกก็แล้วแต่ครับ คุณก็ดูสื่อไทย ก็เป็นสื่อไทยที่นำเสนอ ค้นหากูเกิลหรือค้นหาเป็นข้อมูลก็ค้นหาเป็นภาษาไทย คุณไม่มีปัญญาค้นหาเป็นภาษาลาวด้วยตัวเอง ไม่มีข้อมูลครับ กูเกิลไม่ยอมรับครับ แล้วอย่าปากดีว่าประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ดูเบ้าหน้าตัวเอง ดูประเทศตัวเองก่อนว่าผู้นำเนี่ยมีปัญญาหรือเปล่า มีปัญญาสร้างคอนเทนต์ สร้างทีวี สร้างข่าวขึ้นมาดูเองหรือเปล่า นอกจากดูสื่อไทยครับ ยอมรับความจริงให้ได้ อย่าเพิ่งดิ้นนะครับ แล้วก็ FC ผมฝากทุกคนนะ FC ฝากจำหน้าไว้ เจอที่ไหนก็ต้อนรับ หนองคาย อุบล นครพนม มุกดาหาร ด่านไหนล่ะ เจอที่ไหนก็ต้อนรับเธอหน่อย เธออาจจะมาซื้อของก็ได้ หรือเธออาจจะลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครก็ได้นะ เพราะว่าส่วนมากคือพวกลาวแดงแต่ละตัวเนี่ยคือปากดี แต่ในที่สุดก็แอบเข้ามาทำงานที่เมืองไทยอยู่ดีครับ คุณคิดว่าพวกลาวแดงแต่ละตัวเอาตัวรอดที่ไหนล่ะ คือประเทศมันกันดารขนาดนั้น มันจะอยู่ได้ยังไง คนที่อยู่ได้คือผู้นำนะครับ ถ้าไม่ใช่ผู้นำอยู่ไม่ได้ครับผม ผมกล้าพูดเลย ทุกคนต้องหางานต้องหาเงิน ในเมื่อว่างานไม่มีเงินเดือนก็ถูก แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงครับ อันนี้คือการที่จะมาคอมเมนต์เนี่ย เข้าใจนะครับว่าไม่ชอบเพจทัวร์ลง ไม่ชอบสื่อบางสื่อในประเทศไทยนำเสนอเกี่ยวกับลาว มันเป็นความจริงแต่ยอมรับไม่ได้ แต่ให้มันใจๆ หน่อยนะครับ ถ้าพูดแล้วต้องไม่มาเหยียบประเทศไทยนะ ต้องไม่มาพึ่งพาประเทศไทย ต้องไม่มาหากินที่ประเทศไทย อันนี้ผมพูดตามความจริงนะ ส่วนมากคือเขาเอิ้นว่าไปบ่ม้มครับพี่น้องครับ สุดท้ายก็อ่อนว่าชีวิตมันน่าสงสารครับ ถ้าเราไปโจมตีไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ถ้าคนไทยไปนั่นนี่ก็หาว่าคนไทยนี่รังแก รังแกประเทศที่ด้อยกว่า ดูถูกประเทศที่ด้อยกว่า คนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับ เขาไม่อยากสนใจกับพวกลาวบางกลุ่ม โดยเฉพาะพวกลาวแดงบางกลุ่ม เขาไม่อยากสนใจนะ เขาปล่อย พอปล่อยแล้วก็ได้ใจปากดี เห็นเขาไม่ค่อยถือสานะครับ สร้างข่าวขึ้นมาเองสิครับ สร้างข่าวขึ้นมาเอง ดูสื่อในประเทศตัวเองสินะครับ อันนี้พูดเฉพาะคนที่คอมเมนต์นะ ไม่ได้พูดเหมารวมนะ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา สบายดี สวัสดีครับ